Hello ทุกคนวันนี้เรามีของเล่น เจ้าหญิงปั่นจักรยานมารีวิวให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ นี่เลยเราแกะออกมาจากกล่องรอทุกคนแล้วบุนบุนบุนอ๋อไม่ใช่ ปีกปีกจักรยานมาแล้วจ้า เดี๋ยวเราเปิด โชว์ก่อนนี่เห็นไหม เราไปเที่ยวกันก่อนนะ นี่เลยค่ะทุกคนดูเลยนี่เขาไปแบบไม่สนใจใครเลย นี่เดี๋ยวเขาจะปั่นกลับไปบ้านไปหาเพื่อนเขานะคะ ใกล้จะถึงเพื่อนหรือยัง เขาจะไปหาเพื่อนเขาแล้วนะ นี่เรากลับมาแล้วทุกคน วู้ นี่ว่ายลอยไปไหน นี่เลยนะคะ ของเล่นชิ้นใหม่ของเรา อย่างเท่เลยจักรยานสีแดงเจ้าหญิงใส่ชุดสีชมพูเลย นี่มาพร้อมเดอะแก๊งของเรา น่ารักสุดๆไปเลย โอเคค่ะทุกคนวันนี้ถ้าชอบคลิปของเราอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันได้นะคะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ